ความเป็นไอออนิก นี่คือเครื่องหมายอะไรแปลตามค่ะ จะแปลตามกับสามเหลี่ยมกันเลยพี่ <laughs> สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี่คืออะไรบางคนบอกสามเหลี่ยมคืออะไรพี่ เป็นสัญลักษณ์ความรักหรือเปล่า สามเหลี่ยมแปลว่าผล ผลกอไก่ผลไม้นะขอไข่ผลต่าง ผลต่างค่ะ แปลตามกับผลต่าง อี เอ็น ค่ะ คือถ้าผลต่าง อี เอ็น เยอะ ความเป็นไอออนิกก็เยอะค่ะ อีกรอบ ถ้าเราไปเจอโจทย์ให้เปรียบเทียบความเป็นไอออนิก ให้ดูผลต่าง อี เอ็น ใครที่ผลต่าง อี เอ็น เยอะ ความเป็นไอออนิกเยอะเลยค่ะโจ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าผลต่าง อี เอ็น น้อย ความเป็นไอออนิกก็น้อยประมาณนี้ค่ะ ข้อสามค่ะ จะลองลัดเลยค่ะ แทนเป็นค่า อี เอ็น สมมุติเลยค่ะ ในเมื่อเป็น F ใช่ไหม F F เนี่ยมีค่า อี เอ็น สูงสุดในตารางธาตุกูให้ สิบ คะแนนเต็มเลยเธอ สิบ คะแนนเต็ม จากนั้นสิ่งที่ต่างกันก็คือลิเธียม โซเดียมน้อง K เอ๊ะ ลิเธียม โซเดียม น้อง K มันคือหมู่หนึ่งนี่นะ ฉันก็วาดตารางธาตุลักขึ้นมาเนี่ยก็โอ้โหวาดน่าเกลียดมากนะคะเธอ อ่ะ ลิเธียม โซเดียม น้อง K ซึ่งถ้าเราจำได้ค่ะ ตัวบนบนนะ คืออะตอมเล็กๆอ่ะ ก็จะมี อี เอ็น สูง เพราะฉะนั้นในสามตัวนี้ใครอยู่บนสุด ก็จะมี อี เอ็น สูงสุด ตกลงสามตัวนี้ใครอยู่บนสุดลูก ลิเธียม ดังนั้นลิเธียม โหสำเนียงแบบชัดมาก ลิเธียมก็มี อี เอ็น สูงที่สุด ดังนั้นลิเธียม อี เอ็น สูงที่สุด กูก็เลยสมมุติอะไรดีสูงสุดกูให้ห้าคะแนนบอเพราะว่าโลหะก็ไม่ได้เยอะหรอก เออ โซเดียมลดลงมาให้เป็นสี่คะแนน ลดลงมาเป็นสามคะแนนจบ เตรียมตัวตอบแล้วเธอ <laughs> เพื่อนนั่งทำอะไรปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ตกลงใครผลต่างมากสุดจากลบในใจนี่ต่างกันห้า ต่างกันหก ต่างกันเจ็ด อันนี้ผลต่างมากสุดถูกไหมสิบกับสาม ต่างกันเจ็ด ถ้านี้ผลต่างมากสุด ก็มีความเป็นไอออนิกสูงสุดตอบแล้วค่ะ ตัว เค เอฟ มีไอออนิกสูงที่สุดเธอ ตายแล้วปล่อยเพื่อนเธอ สู่ป่าไปเธอ ปล่อยเพื่อนเธอ น้ำลายยืดไป <laughs> จบ จากนั้นค่ะ ข้อที่สี่ มันเขียนเฉลยให้เรียบร้อยแล้วเธอ ฉันก็เออมาปิดก่อนนิดนึง อ่ะปิดก่อนนิดนึง เออ ฉันจะแทนเป็นตัวเลขเลย พร้อมยังเธอ อ่ะแทนเป็นตัวเลขสมมุติ ในเมื่อเป็นคลอรีนเหมือนกัน ฉันก็แทนเป็นตัวเลขหนึ่ง แต่ว่าคลอรีนเป็นอันดับสาม ให้กี่คะแนนดี อันนี้สิบ เก้า แปด สักแปดคะแนนแล้วกันเธอ เธอจะไปเลขอื่นก็ได้แล้วแต่เธอนะเธอ จะไปเลขอื่นก็ได้ จะได้แปดคะแนน ทำไมเป็นสีนี้ล่ะ สีชมพูสิ เรื่องมากละ อ่ะ ฉันจะเปลี่ยนเป็นไง start Oh my gosh ฉันเปลี่ยนได้ด้วย <laughs> จากนั้นค่ะ เหลือลิเธียม เบริลเลียม แล้วก็คาร์บอน ฉันก็มาเขียนลิเธียม เบริลเลียมอยู่ตรงนี้อาที่ไม่พอแล้วค่ะเขียนทั้งแม่ คาร์บอน ถ้าเราจำได้ค่ะ ไปทางขวาก็จะมี อี เอ็น ที่สูง ไปทางขวา อี เอ็น ก็จะสูง เพราะฉะนั้นใน สาม ตัวนี้ลิเธียม เบริลเลียม คาร์บอนโหสำเนียงดี สาม ตัวนี้ใครอยู่ขวามือสุด คาร์บอนลูก เพราะฉะนั้นลิเธียม เบริลเลียม คาร์บอน คาร์บอนอยู่ขวามือสุดก็ อี เอ็น สูงสุด เพราะฉะนั้นคาร์บอนก็สูงสุด ให้กี่คะแนนดี ให้ห้าคะแนนค่ะ มึงจะสมมุติเป็นเลขอื่นก็ได้ค่ะ สุดให้ห้าคะแนน เราลงมาเป็นเลขก็เป็นสี่ เป็นสามนี้แทนจบ เมื่อได้เสร็จตกลงใครผลต่างเยอะสุด อันนี้สิ <laughs> ขอหาผลต่าง แปดลบสามเป็นห้า เออ กูลบเลย หาผลต่างอันนี้เป็นสี่ ผลต่างอันนี้เป็นสาม กูเกือบผิดแล้วเธอ อันนี้ผลต่างมากสุดคือห้า เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไอออนิกมากสุดค่ะ ก็ตอบว่าอันนี้เป็นไอออนิกมากสุด ก็ตอบอันนี้คือใครวะ ลิเธียมคลอไรด์นะ ก็เปิดปุ๊บ ลิเธียมคลอไรด์เธอ ไอออนิกมากสุด น้อยสุดก็จะเป็น E E เนี่ย คาร์บอน เนี่ยนะคะ ซี ซี แอล สี่ คาร์บอนเตตราคลอไรด์ เดี๋ยวจะได้เรียนการอ่านชื่อบท อีกไม่กี่อึดใจเธอ จบ แทนเป็นตัวเลขเลย แล้วปล่อยเพื่อนนะคะ ปล่อยเพื่อนคิดวิธีตรงไป